สบายดีจ้าเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อทุกคน มาฮอดบ้านแล้วเนาะ กะลงทงเบิ่งติแบกอุปกรณ์ หนักสามกิโลจ้ะ สิลงทงอัน ลงไปใส่ ตุ่มกบจ้ะไปกับน้องแต่ว่าน้องยังมาน้ำหลังน้องยังช่วยเขา เป็นน้องชายแต่ว่าเฮ็ดเวียกเฮือน <laughs> เพราะว่าอยู่กับแม่เด้ นึ่งข้าวช่วยข้าวให้แม่ สิมาใส่ตุ่มกบไว้ยามมื้ออื่นเช้าเนาะแล้วก็ สิมาเบิ่งปลาข่อน <coughs> อีแม่เลาเอาไปหมดแล้วมื้อวานนี้หลาย แจเติบแต่ว่ายังอยู่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งสิพอเอาบ่ถ้าบ่พอเอาก็มื้ออื่นจั่งสิเอาจ้ะ เสียงก็สิแปลกๆแหน่เนาะเพราะว่า มันรู้สึกคือสิเป็นไอนี่แบบมันเซาหวัด เมื่อวานนี่เป็นหวัดแล้วเซาแต่หวัดแล้วรู้สึกคือสิเป็นไอแบบแหบๆคอ <coughs> หัวลมหนาวออก อุ๊ยพอเอาแล้วทุกคน เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง นี่น้ำยังบ่หลายปานใด นี่ เบิ่งคือสิบ่มีเบิ่งคือสิบ่มีปลาจ้ะ เห็นบ่ ปลาดุกจ้ะปลาดุกน้อย เฮ็ดจั่งใดตั้งกล้องไว้วางใดวะ มันจั่งสิเห็นนี่พี่น้อง เดี๋ยวหามุมตั้งกล้องก่อนเด้อจ้า โอ้บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง บ่ร้อนเนาะพอดีเลยบรรยากาศแนวนี้ ว่าสิเอาปลาข่อนเดี๋ยวไปใส่ตุ่มกบกับน้องชายก่อนพี่น้อง ใส่ตุ่มแล้ว เดี๋ยวสิมาเอาปลาข่อนจ้ะ ค่ำก็อย่ามัน เพราะว่ามันบ่ได้ไกลเรือน เดี๋ยวสิเข้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ <coughs> นายเสียงเจ้าของนี่เด้ ข้าวก็กำลังเริ่มซุ่มแล้วพี่น้อง ใกล้สิได้เป็นทุ่งนาสีทองแล้วจ้า อีกสองสามอาทิตย์เนาะ ไฮ่นี่น้ำมันยังหลายโพดไฮ่นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งวิธีใส่ตุ่มกบเด้อพี่น้อง บางคนก็อาจสิบ่เคยเนาะ บางคนก็บ่ฮู้แต่บางคนก็เคยใส่แล้วเนาะ แต่สาวซื่นก็หั้งก็สิเคยใส่ปีนี้ล่ะ แต่ละปีก็บ่ได้เคยใส่ เห็นเขาเจ้ามาใส่ก็สิฮู้กะ เขาเจ้ามาใส่เอาแถวนาสาวซื่นนี่นะ มื้อละสองสามโล และส่วนอันก็มาใส่เพราะเพราะว่าบ่ใส่ก็อย่าว่าซั่น ไว้ให้มันเข้ารูยามแล้งไว้ขุดเอา เฮาบ่ใส่ก็ผู้อื่นใส่หั้นเด้พี่น้องเนาะ ก็เลยมาใส่เอาพอกินจ้ะ ใส่เอาพอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ ก็สิเอาไปขายก็คือสิบ่ได้ดอกเพราะว่าตุ่มมีสองหลัง ย่างลงไปใส่วางกลางมันบ่ อื้อตีนเปื้อนอีกแล้ว อันนี้คือน้องชายสาวซื่นเด้อพี่น้อง ชื่อสมบัติจะอายุสิบแปดปี ห่างกันห้าปีหกปีนี่ล่ะ อะไรมันแห้งแห้งได้อให้นี่ มีปลาขอนบ่จ๊ะ อืมปลากำลังสิขอนได้หอยกบหอยอันนี้
อืม
อุ๊ยลืมเบิ่งกล้อง เอาปลาเป็นๆนี่
<coughs> มันดิ้น
ว้าวมันใส่แต่ละมือได้ซะ
อ๋อครับเอาปลาเป็ดนะใส่มันดิ้น
นี่พี่น้องวิธีใส่ก็คือเอาปลาเค็งใส่จากปลาเค็งหน่อย ที่เราได้วางฝนตกอะไรเนาะเราค้างไว้ เอามาใส่เป็นเหยื่อล่อ เหยื่อล่อกบจ้ะ เอาบอกบอกเขาทางก้นอีกบ่
ดูใส่เหงื่อครับ
นี่นี่พี่น้องสิให้เบิ่งวิธีใส่จ้ะ เราก็สิขวดขวดจักหน่อย ก็ยับขึ้นติ
มันดิ้นมันได้ยินเสียงแบบ
แถวนี้บ่ได้ให้มันยับลงอีกบ่
บ่ตอนนี้ เหงา
นี่พี่น้องวิธีใส่จ้ะ เอาปลาเค็งเฮ็ดเหยื่อเพิ่นปลาเค็งโตเป็นๆจ้ะให้มันดิ้นตะแลดตะแลดหน่อยหนึ่ง สิใส่แบบแถวน้ำขอนจังสิ อุ้ยน้ำขอนก็มีป่าได้นี่ อีกสี่ห้ามื้อคือสิได้ตักป่าขอนให้นี่ ป่าให้นี่ก็หลายจ้ะพี่น้อง พูนบัดทางผู้
เอ้ยใส่อีกครั้งหนึ่ง
ใส่ให้เดี๋ยวนี้
ให้เดียวก็ ไม่ได้ให้ของ
เสียงยังว่าเสียงป่าบ่ แล้วก็เอาหญ้ามาโปกจ้ะพี่น้องพรางตา มันมานเด้อ อีแม่ใส่มื้อนั้นน่ะใส่บ่เป็นเลยบ่ได้จักโต เดี๋ยวไปใส่อีกหลังที่สองจ้ะ
ใส่มาบ้า
ใส่คนละแจ ทางนี้กบมันก็มาแต่ใจแจทั้งพุ่น เดี๋ยวไปต่อหลังที่สองจ้ะพี่น้อง คลิปนี้บ่มีการตัดเด้อจ้ะมีแต่ต่อ เออหมดค่า <coughs> โอ๊ย ค่ำแล้วพี่น้องสิสิได้เอาปลาขอนอยู่บ่นั่น คือเป็นทางอหย่างวะตัวนี้ ทางป่ามาลงโต่งบ่ มีแต่เกตมัน ทางอหย่างทางคนเดี๋ยวนี้นะ
แม่นะ
แม่นบ่ บ่แม่นทางเขามาลักใส่นี่นะบ่จ๊ะ ยามแล้งกับ ขุดอันนะพี่น้องขุดกบกันหลายได้แถวนาให้ใหญ่นี่เขาเจ้ามาขุด หลังที่สองบ่เบิ่งวิธีใส่กะยาเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาให้เบิ่งไปแล้วใส่คือกันจ้ะ เขางามงามพี่น้อง ขนาดให้นี่นะทั้งกลางมันบ่ยังงามปานใดเพราะว่าปุ๋ยบ่ถึง ยามนี้ก็พอได้หาอยู่หากินแนวนี้ล่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้ซื้อดอก บ่ได้ออกตลาดดนแล้ว ไปตลาดก็บ่ฮู้สิซื้อหยังก็มีแต่ซี้นหมูแล้วก็เครื่องอันแช่แข็งเท่านั้น บัดของแทนแบบคือบ้านเฮากบเขียดผัดแพงเด้พี่น้องอยู่ตลาด แพงแพงแบบแพงแฮง เมื่อก่อนจ้าไปเอาปลาขอนก่อนค่ำแล้ว เดี๋ยวสิตักเอาปลาขอนจ้าแล้วก็สิขึ้นเมื่อหาอาบน้ำอาบเด็กบ่ได้มันหนาว มาบ้านพี่รู้สึกว่ามันอากาศเย็นกว่าอยู่บ้านห้วยม่วง อยู่บ้านห้วยม่วงน่ะอาบน้ำเด็กก็บ่ได้ตื่นแต่มาพี่น่ะ อาบน้ำกลางเว้นก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบน้ำน่ะเย็นกว่าทั้งพุ่น อากาศมันก็เย็นกว่า อาบน้ำเลยตื่น เป็นคนแบบบ่มักหนาวปานใด เป็นคนขี้หนาวนะแม่ อือของขู่ก็บ่ได้มาลืม ซาไปทางพุ่นบ่ได้บ่พุ่นเด้อันตั้งกระตาไว้พุ่นแล้วก็อันซาขึ้นเอออือเปิดออกแล้วนะ เดี๋ยวให้น้องเป็นคนซาไหลขึ้นไปจากป้านไว้ด้วยฮะ ป้านไว้แต่ทางหน้ามันนี่ นี่จกเอาแต่พี่ขึ้นจกเอาขี้ดินทางพี่ขึ้นระวังปลาดุกปักมือ
ต้องเงียบอะตอนนี้
โอ้ยมันเห็ดอีแม่วางช่วงว่าหันเลือดสัตว์ผู้เสียงป่าพี่น้องพอแล้วว่าน้ำหน่อยเดียวก็บ่ได้น้อยปานใดได้พี่น้อง อุ้ยพี่พี่มันไต่ขึ้นมาบัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องเดี๋ยวเสียเบิ่งใกล้ๆจ้า บืนไปแซวๆแล้ว ยังไต่ขึ้นโคกแซวๆอันนี้ เขาหู้กระปูไปแล้วจ้า นี่พี่น้อง อุ้ยเขาหู้กระปูแซวๆบัด
เอ๊ะ
เห็นได้วะ
เอาเขา
อุ้ยอัดหูไว้ก่อน เอออุ้ยพี่น้อง
ไปป่าเนี่ยโอ้โหไปเลย
ลงมา อู้ เอา
ขึ้นไปเบิดเลย
ไปซ้าย เอาเอาโอ้มันเป็นทางมันไปเลยอย่านะอย่าเอามือฉันนะ
เออมือไปเบิดเลย เลย
ลงไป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 
เอาเอ้ยมันออกไปตาย
อ๋อเอาพี่น้อง เออจับป่าอยู่โคกกันยากคือกันเด้อจ้ะ ในกล่องเขาบ่เห็นเอียงสักเอ้าโลบัดบัด
เดี๋ยวจบนะ
อืมบืนไปแซวๆพี่น้องเขาหุ้งกับปู่แซวๆแล้ว นั่นๆๆไปอีก มืออื่นเศร้าจังเอาบัดบัดสิขึ้นอีกแล้วนะ นะเอาเลย ขึ้นไปกระต่ายโคกคือเก่า โอ้ยมีแต่ปลาดุกน้อยพี่น้อง เจ้าคือเก่งแท้เจ้าสิคิดว่าสิขึ้นไปยังฮะ ผู้สองตัวพุ่นฮะ ไม่ได้จะเอาไม่ได้จะเอา ออกไป ออกไป เบิดแล้ว ผู้เต้นให้ก็ปลาข้อ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาเลาะตามไฮ่นาจ้ะ ไฮ่นาก็เริ่มแห้งเบิดแล้วไฮ่นาน้อย ปลาข้อน้อยก็มีแต่ตัวน้อยแห้ง นี่อยู่หูตัวนี้ โอ้ยปกะจกมันดอก มันแล้วมันจังบืนมา มันบืนลงมาจะเอาเบิดแล้วฮะ นี่พี่น้องได้หลายเติบ โอ้ยอย่าจกมัน
เป็นหยังปลาดุกน้อย
เออ ผู้ ไปใส่คือว่าเขามาเซลๆกระปูกระซองโตสามโต เอ้ยระวัง ผู้
มีแต่กระปุก
สามโต มืออื่นจะมาเอามืออื่นมาเอาออกมามันหูลึก
โอ้อยู่ในห้อง
ผู้ ผู้กระปูนะเอารบัด มาจี้ให้อีลอยอยู่พุ่น เอาไว้ใส่นะมันบ่กินบ่
จุดดิ
เอากระปูเป็นใส่จะว่ามันกิน ตัวมันเข้าได้ยินเสียงไต่
ตุ่ม ไม่ต้องเป็นผงที่
บ้าคือว่ามันไต่ขึ้นเท่าใดตัว
เป็นหมองที่บ่เห็นหู
เบิดแล้วพี่น้อง ยามอื่นจังมาจอบใหม่มันออกมาแต่หู ได้หลายเติบจ้า เอาไว้มกจ้ะเพราะว่าเฮาบ่อยากปล่อยลงหนองในหนองมันมีแต่ปลาเลี้ยงบ่อยากเอาปลาดุกปลาคอลง แต่ในหันก็หลายแล้วปลาดุกปลาคอก็มันหลักลง เอาปลาดุกปลาคอลงหนองปลาเลี้ยงแล้วเนาะแล้วมันกินลูกปลาเบิด จ้า ให้ดูแบบชัดๆอุ้ยไต่ขึ้นมาหยัง เมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ค่ำแล้ว ตะเว้นแดงแล้วจ้า ใกล้สิลับขอบฟ้าแล้ว เปื้อนแทบไปแล้ว มือเปื้อน หาบอลล้างมือก่อนพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้องเนาะนี่แหละจ้า โอเคจ้าเนาะมาฮอดนี้สิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวซื่นในเด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า